สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับอยู่ที่บ้านพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับ หลังจากหลังจากหวยออกเนาะเอ่อก็หกสองสองหกเนาะพ่อเดือนเนาะ
ครับก็
ก็เข้าเต็มๆ
ครับ
นะครับพี่น้องครับเป็นรถ
หกสองสองหก
ทะเบียนรถเพิ่นฝันเนาะเข้าสามงวดติดสามงวดติดเนาะคุณพ่อเนาะ
ทะเบียนรถ
สี่งวด
ครับสี่สี่งวดนี่แหละ
สี่งวดนี้
เข้าสี่งวดติดงวดนี้แล้ว
ครับสี่สี่
สี่งวดนี้
เรา
งวดติด
เด้อพี่น้อง
มาตามงวดงวดที่ห้าต่อไปแต่มาตามความรู้สึกหลังจากหวยออก สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี
ครับ เป็นยังไงเนาะหลังจากหวยออก
ท่านทุกคน
โชคดีบ่
ก็ถือว่าโชคดีอยู่ก็
เป็นไปตามเป้าหมาย
ครับตามความฝันก็ว่าเข้าอยู่
ครับ
ครับผมก็ฝันมาสองคืนสามคืนก็ฝันแต่คำเก่าๆนะก็คือได้ขี่รถคันนี่ซาเวฟนี่แหละไปไผฝันก็ได้ไปสองคนไผฝันก็ได้ไปสองคนอย่างดีนะก็ก็เลยว่ามันก็สิถ้ากทะเบียนรถละสองหกหกว่า
อืม อืม ครับ อืม
หรือสองหกหกสองนี่หกหกสองก็แม่นคันสิ
หกตีเป็นเก้าก็ได้เนาะจั่งซั้นเลยเข้าสามตัวเนาะ
ซื้อกลับเอาครับ คันตีอันหกมันกลับหัวขึ้นก็เป็นเก้าหกสองพอดีดีโอ้ยเสียดายอยู่ครับคิดว่า
แล้วมันคนตรงบ่เนาะ ก็พอได้ปนอยู่เนาะพ่อเนาะ
ก็พ่อได้ใส่อยู่ได้เกคัดอยู่บัดนี้เออมีแห้งอยู่ดีโอ้ยว่าดีแล้วล่ะถือว่าเป็นบุญวาสนาถือว่าเป็นโชคได้ซอยดอกก็ถือว่าได้ได้อยู่ได้กินอยู่พอได้ใส่ได้ซอยให้
เออพอได้ปนอยู่ครับพี่น้องครับ ครับ ครับ
ให้ลูกได้เต่าไปโรงเรียนเลยเนาะ
ลูกให้หลานได้กินอยู่ให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้ไปโรงเรียนไปได้ทำบุญแน่ส่วน
อืม
โอ
หนึ่ง้
จะจะ
ผู้ดี
เออ
ออกพรรษาพอดีเนาะ
ครับมันก็สิออกพรรษามื้ออื่นนี่พอดีติ
โอ้
ครับนั่นแหละจังว่าโอ้ก็ถือว่าเป็นบุญของของผมเองอยู่
ครับ
ที่ได้ก็คิดอยู่ว่าจังได๋ก็โอ้จังได๋ก็ให้เขาในเด้อว่าให้ได้ในเด้อว่า
ถือว่ามั่นใจเนาะ
ถือว่าฝันแม่นแฮงเนาะ
สมความปรารถนาอีหลีผมว่าจังเออสาธุผมว่าครับ
ถือถือ ถือว่าฟันแม่นแล้ว แนวทาง
พ่อเดือน
แนวแนว
นะ
แนว แนวทางน่ะครับ แนวทางงวด งวดหน้านี่
งวดหน้านี่ผมว่าก็มื้ออื่นผมว่าสิทำพิธีเอาอยู่ขออยู่มื้ออื่นนี่
สิเอามื้ออื่นเลยบ่ โอ้ขอมื้ออื่นเลย
ครับวันพระใหญ่นี่ล่ะ
โอ้ เอาวันพระใหญ่
เอาวันพระใหญ่เลยวันออกพรรษาเลยนะ
ครับ
ครับผมว่าสิเอาแล้วก็สิได้ตัวใดจังค่อยติดตามมาติดตามไปเรื่อยๆเนาะ
ติดตามอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โอ้พ่อเดือนสิทำพิธีขอมืออื่น
ครับมื้ออื่นก็
เด้อ เอฟ ซี กับมืออื่นพ่อเดือนสิทำพิธีการขอก่อน
ก็สิบ่ให้มืดดอกเพราะว่ามันตรงนั้นมันเออ
อืม ขอแล้วก็มาฝันเป็นแนวทางเนาะ
<laughs> ประมาณจักห้า ห้าโมงกว่าเนาะ
สามโมงสี่โมงก็ได้หรือห้าโมงก็ได้นะเพราะว่าบ่ให้มืดนะก่อนมืดนะ
เอาจักห้าโมงแหล้ว
อืมก่อนมือเนาะ
ครับเพราะว่าก็สิไปทำพิธีพุ่นละอยู่ภูมิบ้านเพิ่นอยู่ปู่ตานะ
อืม
ครับ
สิเอาขอนำภูมิบ้านเพิ่นก่อนว่าเพิ่น
เพราะว่ามันเมตตาเนาะ
สิให้จังใดเพิ่นเมตตาสงสารว่า
อืม
ครับ
อืม
พอได้อยู่ได้กินได้
พอได้อยู่ได้ใช้ได้กินนำกันไปว่าถือว่าเป็นโชคว่าเฮามันค้ำกันได้ไปนำกันได้มันก็อาจจะได้อยู่ได้กินอยู่
ครับ
ถือว่าบุญญาบารมีมันก็ยังมีอยู่ยังพอได้ เพิ่นก็ยังช่วยเหลืออยู่
แต่ว่าดวงกำลังเปิดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับเปิดดวงเพิ่นกำลังดวงกำลังมาอยู่ดอกคิดว่านะเพราะว่ามันสองสามงวดมาก
ดวงกำลังมาดวงกำลังเปิด
เพราะว่ามันสี่งวดซ้อนแล้วเนาะ
มันก็ เออสี่งวดแล้วก็
แม่น
เออสี่งวดซ้อนแล้วได้พี่น้อง
ถือว่าถือว่ามีโชคมีวาสนาอยู่ดอกคิดว่า
ถือว่าฝันแม่นเนาะ
ครับนั่นแหละจังว่า
สี่งวดติด
ให้ เอฟซี
รอติดตาม
ทุกท่านทุกคนเนาะของบ่าวสำคัญที่ชาวบ้านก็ให้ติดตามไปเรื่อยๆที่ผิดที่ถูกก็คอย
อืมครับ
ครับ
พิจารณา
เพราะว่าเอฟ
เบิ่ง
ซี ก็ยังบ่ทันรู้จักหลาย
แม่น
ครับ
ก็บ่มีหยังคันอยากฮู้หยังถามโทรมาถามก็ได้ผมนี่เป็นคนตรงอยู่แล้วบอกตรงๆเลยบ่ฮู้ตัวดอกใดตัวใดตัวนั้นเลยผิดหรือถูก
ครับ
อืม
ไปเอาใบ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ใบตัวนั้นมาเบิ่งเอา
จักสิว่าจังใด
ใบใบคุณพ่อที่เขียนไว้เอามาโชว์ให้เอฟซี
อ๋อใบใบเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอยู่หลักฐานเก่าๆนั่นล่ะมื้อเช้านี่ล่ะ
ได้สิว่าเอฟ ซีได้ว่ามัน แม่นบ่น้อ ครับรอติดตามครับพี่น้องครับ
นี่ก็มื้อเช้าล่ะที่บ่สำคัญเพิ่นมาติดตามมื้อเช้านี่โค้งสุดท้ายนี่นี่เท่าเก่านี่ล่ะที่ผมเขียนไว้
นี่เอาเขามาเข้าไปไกลหน่อยครับสองหกหกเนาะ
ครับ ครับสองหกหก
สองหกหกครับพี่น้องครับเฮากลับไปกลับมา
ทะเบียนรถครับพี่น้องครับ
สองหกหกสองกับเขาเต็มถือว่าเขาเต็มเต็มเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับก็เขาเขาเต็มเนาะครับ
งวดนี้
ถ้าเอาหกกลับหัวขึ้นก็เป็นเก้าหกสองพอดีละ
ครับ โอ้สามตัวตรงๆเนาะ
ครับสามตัวตรงๆเลยยังว่า
โอ
สาม
โอ้ย
พี่น้อง้เฮาโปรดใช้หลายๆคนอยู่เนาะ
ผมมันก็ บ่ได้
หรือเอฟ
กลับไปกลับมาแล้วก็มันก็เอา
ซีบาวเชียงคาน
ครับสองหกหก
ตรงๆเลย ครับผม
ไปเนาะพี่น้อง
ตรงๆ ถ้าซื้อเป็นก็สามตัว
ถ้าซื้อเป็นก็ได้สามตัวเลยแล้ว
ครับอ่าโอเคครับ
ยังว่าผมก็ เอาละโลกงวดหน้าละจะเอาสามตัวเลยบัดนี้ตรงๆเลยครับงวดหน้านี่เอาพอได้ลุ้นอยู่
อืมเสียสามตัวเนาะ แต่ว่ากับเพิ่นก็ไปออกศูนย์ศูนย์นี่นะคุณพ่อเนาะ
โอ้ยคันบ่แม่นศูนย์ศูนย์น่ะถูกแล้วทั้งล่างทั้งบนนี่เอาศูนย์ซื่อนี่ได้
อืม
มันสั่นมันสิบ่หกศูนย์ก็เก้าศูนย์เลยล่ะคันมันศูนย์ตัวนึงบ่มาอีกนั่นโอ้เสียดาย
ขนาด
สองหกหก
จังเลย ครับนี่คือทะเบียน
ถือว่าเขาเนาะเลขว่านี่
ก็ผมก็ว่า
อืม
ถ้าคนหูซื้อกลับไปกลับมาก็ได้อยู่ดอกเนาะ
อืม
ครับ
พอได้กินได้อยากอยู่
ที่ที่พอ
ครับ
พอเดือนเราบ่ได้ตัดลงมาเป็นสองหกหกสองเนาะ
เออบ่ได้ตัดสองตัว
ครับผมบ่ได้ตัดก็คือ
ก็ยังมือใหม่อยู่
ยังยังยังคำนวณบ่ทันดีปานใดเดี๋ยวงวดหน้าเนี่ยคำนวณให้คัดออกมาสลับให้ได้มันเข้าตามอันนี้โอ้ยว่า
ครับ
แนวทางพอเดือนเพิ่นก็สิขอมื้ออื่นเนาะ
เออมื้ออื่นมื้ออื่น
สิทำพิธีขอมื้ออื่นเด้อพี่น้องก็ติดตามบ่าวเชียงคานไว้ครับ
เออติดตามบางสุขานะวิถีชาวบ้านเนาะเออ
วิถีชาวบ้านครับพี่น้องติดตามไว้เพราะว่าพอเดือน
ตามไปเรื่อยๆเบิ่งปัญหาเป็นเจ้าบุญวาสนา
เพิ่นสิทำพิธีขอครับพี่น้องพอได้มาเพิ่นก็สิเอามาเสี่ยงเบิ่งว่าเลขเข้าบ่เข้าครับพี่น้องเนาะ
ครับ เออเสียงท้ายเบิ่งเลขสิ
ขอตรงงวดเด้
ขอต่องวดได้ได้งวดนี้
ขอต่องวดเลยขอมือวันพระใหญ่เลย
เออ ขอมือวันพระใหญ่เลยแล้ววะครับพี่น้อง
เบิ่นมือ มือออกพรรษานะมือออกพรรษาเลย
เออ
เทวดาเพิ่นเปิดหูเปิดตาเปิดเนาะ
เพิ่นเปิด เออเปิดโชคเปิดลาภล่ะเปิดทุกสิ่งทุกอย่างล่ะลงมามื้อนั้นล่ะมื้ออื่นนี่ล่ะ
เปิดเปิดโชคเปิดลาภ อืมเพิ่นสิลงมาวันนั้น
อืมเปิดเทวดาทุกองค์
เนาะพี่น้องเฮาขอเพิ่นหลายแต่เขามาเม่นเนาะ
ครับคือว่า
ก็พอเดือนเพิ่นสิ สิขอมื้ออื่น
ครับมื้ออื่นล่ะแล้ว
เลยครับพี่น้องเนาะมื้ออื่นเลย
มาจังได
จังใดก็จังคอยติดตามเรื่อยๆเนาะ
ฮะ
วันนั้นยะ
ครับ นี่ก็ ก็จั่งใดบ่สำคัญถามพ่อเดือนนี้
ว่าจังไดก็
พอเดือนเพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นโชคดีก็พอได้ใช้
เออ อืมอืมแน่อยู่ใครแน่อยู่อื่นมี
ได้สอยอยู่เนาะงวดนี้ ครับพี่น้องเฮาถ้าอยากตามความฝันของพ่อเดือนก็กดติดตาม
เออ ก็ติดตามไว้
เบาเสียงคานไว้เนาะครับวิถีชาวบ้านเด้อ
ครับ
ครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พ่อเดือนเพิ่นก็ เข้ามาติดๆสี่งวดครับพี่น้องสี่งวดซ้อนเนาะ
ครับครับที่งวดนี่แหละ
สิ่งว่าที่
สี่งวดติดเลยได้นี่เลขของพ่อเดือน
นั่นแหละ
ถือว่าฝันแม่นแห้งพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานกับวิถีชาวบ้านก็สิมาตามเรื่อยๆ
ครับ
ครับครับ
เพื่อเป็นแนวทาง เอฟ ซีหรือพี่น้องเขาเนาะ
ตามเพื่อได้เป็นแนวทางให้
ครับ
อืม
เอฟซี ได้ไป เสี่ยงโชคเนาะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อเดือนนี่ คุยกับ เอฟ ซี นี่ อยากคุยหยังก็คุยเลยครับผม
ครับก็บ่มีหยังแล้วก็คือว่าให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะของช่องบ่อเชียงคานหรือว่าวิถีชาวบ้านนี่ให้ติดตามไปเรื่อยๆบางทีมีจังใดผมก็สิได้
อาจจะมีหมัดน็อก
เออมีมัดน้องจะได้งวดต่อไปนี่งวดหน้านี่ผมก็คิดว่าสิ
<laughs> มีหมัดน็อก
เอาสามตัวบ่ได้แต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่บุญบารมีเนาะแล้วแต่บุญญาบารมี
อืมแต่ว่าเรามีความตั้งใจเนาะ เราก็บ่รู้ว่าเรามันสิออกตัวใดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผมก็บ่ฮู้คือกันในเลขนี่
แต่เราก็เป็นทำเป็นแค่แนวทาง
ก็อาศัยบุญบารมีเท่านั้นอาศัยโชคอาศัยดวง
ครับ โชคดวงเรากำลังขึ้น
ครับ เวลามันขึ้นก็เฮาก็
ตักเอา
สิได้เออ
รีบตักเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับพอตักเอาเวลามันลงเฮาก็
ยากเดะสามสี่งวดที่เข้าติดๆซ้อนๆกันนี่นี่
ครับ
แม่น
นี่ละงวดนี้ล่ะผมว่าถ้าเบิ่งเด้อผมก็สิ
สี่งวดซ้อนมันธรรมดาเนาะ
งวดนี้คุณพ่อว่ามั่นใจสิเอาสามตัวมาฝาก เอฟ ซี
ว่าสิเอาสามตัวให้ เอฟ ซี รอติดติดตามไปเรื่อยๆ
โอ้บ่าว
ครับ
เดี๋ยวบ่าวเชียงคาน
ทีขอบคุณบ่าวทีที่เข้ามาชมบ่าวเสียงคาน
เออ
<laughs> บ่าวที
โอ้
<laughs> บ่าวที
สุดยอดเลย
นี่ละงวดนี้
เบา
พอดี
ละ
ที่
เลขเอ่อพอเดือนมันเข้าบ่าวที่ก็เลยมาตามเพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดพิธี ขอต่อ
ว่างๆมาเด้อ
เพื่อเป็นแนวทางกันว่างก็มาเด้อบ่าวที่มื้ออื่นประมาณห้าโมงแลง
โอ้ยเป็นยังไง
เราว่าบ่ให้มืดแล้วว่าอันว่างๆก็มาโลด
<coughs> มันสิยากเนาะมืดแล้วมันไปไปมายากมันมืดหูมืดตานะ
<laughs> มาเอาแนวทางในการมื้ออื่นอยู่ตำบลปราสาทของเรา
ครับ เราก็รบกวนคุณพ่อมา มาโดนแล้วเนาะ
ครับ
เอ่อ ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับที่มา อ่า นี่เปิดอิหยังเกาะ เปิดโชคเปิดดวง
เปิดโชคเปิดดวง
เปิดโชคเปิดดวงเปิดลาภเออโชคลาภ
อืม เปิดลาภ ลาภต้องไปซื้ออยู่ตลาด
เขาวางสั่นละพอมันพามันเปิดโชคเปิดดวงเนาะ
<laughs> เปิดดวงเปิดโชค เพื่อให้เอฟ
เออ เปิดโชค
ซี หรือให้
อย่าเปิดลาภ เปิดลาภดิ
พี่น้องเขาเนาะ
เออถ้าเปิดลาภไปไปตลาดเขาจะว่าอีกละ
เออ ต้องไปตลาด <laughs> ร้านลาภ
แมน
นะครับ ก็ถือว่า
ครับ
เอฟ ซี บางท่านก็อาจสิโชคดีนำ
ครับ
เพราะว่าบาง เอฟ ซี บางเทื่อก็อาจสิเพิ่งเลื่อน เลื่อนมา มาติดตามมาเห็นเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับเพิ่งไม่เนาะ
ก็ขอให้ติดตามกันไปหลายๆโดนๆ
ครับซอยกันพิจารณาเบิ่งเนาะ
นะครับพี่น้องครับ
บ้านปราสาทตามบ่าวที่บ้านปราสาทตาม
บางเทื่อ <laughs>
ครับ
<laughs> มาผมอยู่อบตเลยเด้อมื้ออื่นหาโมงแลง
ผมก็ว่าละมื้อนี้ผมคิดไว้แล้วล่ะว่าเออมื้ออื่นวันเป็นวันพระพอดีนะ
เออ
แม่นครับ
เออจะได้
มือเป็นวันพระเพิ่นว่ามือ มือ
มัน
เทวดา
วัน
เออ
ลงมารับ
ออกพรรษาพอดีเลยนะ
เทวดาลงมา
อืม
เออ
ลงมาโปรด
เออลงมาโปรด
เออลงมาโปรดสัตว์โปรดมนุษย์ละ
ลงมาโปรดมนุษย์
โปรดแมนอยู่
เออ แม่นเปิดหูเปิดตาแล้วเนาะ
เปิดหูเปิดตาให้ไอ้ พี่น้องได้อยู่ได้กินอยู่ดอกมื้ออื่นนี่คิดว่าสิไปขอเพิ่นคักๆล่ะมื้ออื่นนี่
เออได้อยู่ได้กินแม่นอยู่
เออ
ครับครับ
จังได๋ก็ขอภูมิบ้านภูมิเมืองเพิ่นให้เพิ่นช่วยแหน่ลูกหลาน
ครับ
อืม
เอาขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะ
ได้อยู่ได้กิน ครับครับก็
คงจะไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่พี่น้องเอฟ
ครับ
ซี อ่าที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพี่น้องครับที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ที่นี่วิถีชาวบ้านก็บ่มีหยังหลายมีแต่
เดี๋ยว
ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆรวยๆปังๆไปด้วยกันงวดที่ห้าไปด้วยกันครับงวดนี้ไว้ซะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ
งวดที่ ที่ฮอดนี่เนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม